5 Minute Podcast.
ไอเดียดีๆ ใน 5 นาที สวัสดีครับ นี่คือ 5 minutes podcast ไอเดียดีๆ ใน 5 นาทีคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะนะครับ อยากจะมาชวนคุยเรื่อง AI กับบทบาทของ AI ในโควิด -19 นะครับ มีบทความหนึ่งจาก Harvard Business Review พูดถึง AI ในแง่มุมที่ว่าถูกนำไปใช้นะครับในสิ่งที่เรียกว่า personalized prediction นะฮะก็คือการคาดการณ์ว่าคนคนนี้เนี่ยจะมีสุขภาพเป็นยังไงอย่างที่เราทราบดีอยู่แล้วว่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับเรื่องของสุขภาพว่าเราป่วยไม่ป่วยยังไงเนี่ยมันกลายเป็นประเด็นสำคัญแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะกับตัวเราเองแต่มันเป็นต้องบอกว่าเป็นความมั่นคงของสังคมความมั่นคงระดับชาติขนาดนั้นก็ยังว่าได้เลยเนี่ยนะครับ สิ่งที่ เขาจะทำ personalized health prediction นะ มันก็คล้ายๆที่ Netflix ทำหนังให้เราอะนะฮะเหมือนกับ personalize ว่าคุณชอบอะไรแต่คราวนี้เนี่ยมันจะกลับข้างกันนะครับการมาถึงของ AI เนี่ยมันจะสามารถทำให้เราบอกได้ว่าคนนี้เนี่ย มีความเสี่ยงแค่ไหนในจากการเก็บข้อมูลปริมาณมากๆคนนี้มีความเสี่ยงแค่ไหนนะครับ ถ้าสมมติว่าเกิดติดโควิดแล้วจะต้องเข้า ICU หรือเปล่าความเสี่ยงการเข้า ICU มีแค่ไหนนะครับความเสี่ยงในการเป็นหนักเป็นเบามีแค่ไหนนะครับกลุ่มคนที่ถูก classify คือมันจะมีคะแนนต่างๆในหลากหลายมิติมากอายุไลฟ์สไตล์นะครับสุขภาพส่วนตัว คนที่อยู่ใกล้ชิดด้วยหน้าที่การงานอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะหรือแม้แต่โรคประจำตัวเนี่ยจะถูกเข้ามาคำนวณ แล้วก็เอามาออกมาเป็นผลว่าคนนี้เนี่ยเป็น low risk medium risk หรือว่า high risk นะครับการทำแบบนี้เนี่ยมันเป็น personalized คล้ายๆกับ data ของแต่ละคนแล้วมันช่วยยังไงนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเอา AI เข้ามา apply ในการทำเรื่องของการ classify risk ของคนแต่ละคนเนี่ยนะมันจะช่วยให้เราถึงจุดที่เรามี herd immunity ในสังคมเนี่ยได้เร็วขึ้นแล้วก็ความสูญเสียน้อยลงนะฮะ แล้วก็โดยรวมแล้วเนี่ยจะเป็นวิธีการที่ส่งผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจน้อยที่สุดเพราะอย่างนี้ครับมันไม่จำเป็นจะต้อง quarantine คนทั้งประเทศละคราวนี้นะฮะเราสามารถบอกได้ว่าจุดนี้เป็นจุดที่มีความเสี่ยงสูงจุดนี้เป็นจุดที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับความเสี่ยงพวกนี้เปลี่ยนไปทุกวันเราก็สามารถเลือกที่จะบริหารจัดการเรื่องของสภาพในแต่ละที่เนี่ยได้นะครับ แล้วก็เรื่องของการบริหารทรัพยากรของตัว พวก medical supply ต่างๆนะฮะเรื่องเวชภัณฑ์พวกนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ดีด้วยเช่นกัน หลักๆเนี่ยมันคือการบริหารสิ่งที่เราเรียกว่ามีน้อยอ่ะคือทรัพยากรด้านบุคลากรการแพทย์ด้านเวชภัณฑ์ ขณะเดียวกันบริหารสิ่งที่เราต้องการให้มันกระทบน้อยที่สุดด้วยนั่นก็คือการปิดสถานที่ต่างๆหรือการห้ามคนเดินทางต่างๆเหล่านี้นะครับ Data พวกนี้เนี่ยมันก็ในทางปฏิบัติแล้วสามารถนำมาใช้ได้นะฮะแต่ว่า รัฐบาลที่นำมาใช้เนี่ยจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า National Health Data Gathering Law นะฮะอย่างในเกาหลีใต้เนี่ยเราเห็นการนำข้อมูลมาใช้พวกนี้เนี่ยมันจะต้องมีกฎหมายนะครับข้อจำกัดด้านกฎหมายเพราะว่าข้อมูลพวกนี้นะฮะเป็นข้อมูลที่sensitive มากต้องใช้คำนี้เลยแล้วกันนะฮะแล้วก็ มีข้อถกเถียงกันอยู่ว่า มันจะเหมือนกับ dehumanizing หรือเปล่าเห็นแต่ละคนเป็นแค่ความเสี่ยงเป็นแค่ตัวเลขเป็นแค่ digit หรือเปล่ามันมี2 part นะคือเรื่องความเป็นส่วนตัวก็เรื่องหนึ่งการรู้สึกว่าเราไป dehumanize คนนี้หรือเปล่าเราจะกลายเป็นสังคมที่มีคือเขาเปรียบเทียบว่าเหมือนมี dashboard ใหญ่ๆอันนึงแล้วเราก็จิ้มเลยว่าคนนี้มีความเสี่ยงยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นรูปแบบใหม่ของการ control หรือเปล่าแล้วอำนาจอันมโหฬารแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าไปอยู่ในมือของคนที่ผิดอะนะฮะ falling into the wrong hands เนี่ย ก็น่ากลัวเนาะก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ สิ่งที่น่าจะพอสรุปได้จากบทความนี้คือว่าตอนนี้เนี่ย เทคโนโลยีมีแล้วแล้วก็มีประโยชน์มากด้วย แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ถ้าเราอยู่ใน environment ที่คนเชื่อใจ ผู้ถือข้อมูลหรือว่าคนที่เป็นคน control ข้อมูลนั่นคือเชื่อใจรัฐบาลนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น คำว่า trusted economy ที่วันก่อนอาจารย์ชัชชาติพูดตอนที่มาคุยกันที่ Mission to the Moon เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่แค่ trusted economy มันต้อง trusted ทุกอย่างเลยคือมันต้อง trust ไปถึงคือ trusted economy ด้วยแน่นอนแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ต้องเราจะมีสังคมที่เข้มแข็งได้เนี่ยก็เมื่อประชาชนเนี่ยเชื่อใจและพร้อมที่จะมอบข้อมูลหรือต้องใช้คำว่าสิทธิเสรีภาพบางส่วนแบบนี้เนี่ยนะฮะในเชิงแบบนี้เนี่ยให้กับภาครัฐไปจัดการดังนั้นผมว่านี่ก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าสนใจที่เราก็ควรจะต้องมานั่งคุยกันหลังจากที่ เรื่องราวที่มันเป็นเรื่องเฉพาะหน้าเนี่ยได้จบลงไปแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast.
ไอเดียดีๆใน 5 นาที